โยกมาโยกมามองลงไปเลยวะมองลงไปเลยวะ
เหี้ยมึงถูกตักคาหน้ากู
เดินไม่ถึง
โยก
ไอ้ก๊อต
ไปแล้ว
โดนแกนก๊อต
โยกมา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 
พี่พี่เดินไปไหน
ติดแท็บ
กูมาให้อยู่
ยังเข้าไม่ได้นะ
โยกมาดิโยกมาดิ
เหี้ยเดินไปวิ่งไปหาแกน
จะมายืนค้างกันนะ
เนี่ยครูแก
โอ้โห
โยกมา
โวยเอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วเมย์ต่อกับพี่โดมเดินอยู่
ขึ้นมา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 ไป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 เขาเขาเขายี่สิบสี่เขายี่สิบสี่เลยเขายี่สิบสี่เขายี่สิบสี่โซโซโซตาตรงนี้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 เราวี
ตรงนี้อีกแล้วนะ
ตรงนี้บอก
สายบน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 
เสร็จแล้ว
ไปไปเออ
มานี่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 
มานี่
มานี่ตรงไหนมานี่
ก็บอกมานี่ไงก็บอกว่ามานี่
ปอปอ
แต่มามาเป็นคนล้อเลียนมึง
ชิดมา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 ไหลเยอะไหลเยอะ
เออไปไหนกูต้องเลยนะ
ชิดมาชิดมาชิดมา
แกนตกอยู่
เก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 โดเกโดเกโดเกโด
ยี่สิบสี่หน่อย
เธอตัดอยู่เธอตัดอยู่
เธอตัดอยู่ไม่มีแรงแล้วไม่มีแรงแล้วพี่
เข้าข้างนะ
ต่อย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 เสร็จเดี๋ยวตรงนี้เออ
ดิฟ้ามาแย่งเล่นแล้วเล่นแล้ว
ไปไปคนละมาด้านไหนยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ถอยอุ้ยอุ้ยกูตาย
แค่นั้น
ขยับมา
ต่อยเลยต่อต่อย
ขยับขวา
เลย
มันก็หลุดนะขยับขวาเข้าไปตรงนี้
เฮ้ยฟ้าต่อยเราปะเนี่ย
โอ้โห
แกนตรงหลักอยู่นะ
เขามีขวัญดูไหมสัตว์ไม่ได้
ไม่แรงนะ
แลนแลนหน่อยแลนหน่อย
พันแตก
แลนก่อนแลนก่อนแลนก่อน
เธอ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 ประมาณแล้วเขาไปตัดอะไรเลยไปไปมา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 
เกลียดได้เลยนะ
ขึ้นมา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 ตั้งธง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 เนี่ยตั้งตั้งตั้งธงตั้งธงไปไปคนละหมัดเออ
มามา
เออถอยมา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 
แตะวิฟ้าได้ปะ
กลางเข้าขวาตรงกลางต้องเข้าสุดนะเข้าขวาตรงกลางเข้าขวาตรงกลางยืนกลางเลยยืนกลางเลยยืนที่บนธงเลยยืนบนเลยอย่าเพิ่งขึ้นไม่ต้องขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นขวาไปที่ซ้ายมาที่ซ้ายมาที่ซ้ายมาเอาไปวัดซ้ายมา
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วติดเสร็จแล้ว
ขวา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 โยกมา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 โยกมาเลยครับโยกมาโยกมาโผล่เข้าไว้โผล่เข้าไว้ไปเรื่อยแกไปแกไปยืนธงไปยืนธง
ตัดได้ตรงไหน
ไปลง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 หมดแล้วไปขึ้นแล้วขึ้นมาเลย
ตายว่ะ
แลนก่อนต่อแลนก่อน
ไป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 
คิดบนอ้อมหลัง
ไปไปไปมาขึ้นบนสุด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 
แต่พลังให้แล้วทำหลังให้แล้ว
มามาข้างวะข้างขวา
เรามีแลนอยู่
ขวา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 ไปเกียร์ลงไปเกียร์ลงไปเกียร์ลงเดียว
คิดเสร็จหลังให้สองตัวเด็ก
เวทเอาไว้เวทเอาไว้เวทเอาไว้ไปล่างไปล่างเอาขวา
เวทหน่อยครับพี่
เออ แกไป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 
ยกแรงนะ
ลงเลยลอยขวาไว้ลอยขวาไว้คนนะวะ
อะไรที่เดี๋ยวอะไรเต็มมัน
เชียร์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 ไปเชียร์ไปโยกมาโยกไปโยกไปมาซ้ายมาซ้ายล่าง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดงได้ดง
เก็บหมดเลยเก็บสามทางเก็บสามทาง
ข้างบนข้างบนข้างบนเฟมัดปะ
เก็บสายทางไว้เข้า
ต่อต่อไฟมาเข้า
ยกขวามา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 มา
ใหญ่
หน้าไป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 หน้า
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าพี่ต่อยเคลียร์ได้
ขึ้นอีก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 
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแกหน้า
ถ้าถ้าต่อต่อขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นอีกพี่โย
โอ้ย
อะไรบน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 อะไร
เห็นแล้วเห็นแล้วต่อยไม่ได้
เป็นทางซ้ายบนทางซ้าย
ติดเวท
อะไรซ้ายอะไรซ้ายอะไรซ้าย
ข้างหลังตกแรงหมดเลย
มาเว้ยอะไรอยู่เร็วมา
หลังเล่านี่แหละไม่ใช่หรอก
ตั้งไว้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 ตั้งขวาไว้ตั้งขวาไว้
แกดูนะตรงมาพี่เทิบแก
ขับหัวขับหัว
เอาเอาเอาลงบนน็อกต้นไปลงบนน็อก
เข้ามาแล้วเว้ยสามสองหนึ่งซ้าย
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วขึ้นต่อยหน่อยขึ้นต่อยหน่อยลงมันไม่มีแรงลงมันไม่มีแรง
ซ้ายซ้ายซ้าย
แล้ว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 เดียวแล้วเดียวแล้วตายนะพี่ตาย
ยกมายกมายกมาลักลงมีลักลงมีลักลงมีลักลงปล่อยไปปล่อยไป
ถ้าพี่ก็หลังให้เลยจ้ะ
ปล่อยไปเรื่อยขึ้นหลังขึ้นมาหลังขึ้นมายกหลังไปแล้วหลังไปแล้วยกมาขวาล่างยกมาขวาล่างครับครับครับยกมาขวาล่างตั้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 งชั้นหนึ่งแกนขวาแกนขวาตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
อยู่บนสุดบนสุดตัวของมันอ่ะ
ยกมาขวาล่าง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 เกียร์ไป
เต็มเลย
เกียร์ไปเกียร์ไปเกียร์ไป
เฮ้ยโดนล้อมนะเพื่อน
แกดงเอาโป๊ไตคู่เหี้ยไป
ตัวตีพี่โบ๊ทถือเล็ก
ไปเกียร์ไปเกียร์ไปเกียร์ไป
กูแกไม่ต้องเล็ก
ขึ้นต่อยขึ้นต่อยขึ้นต่อย
เพลินมือมันเพลินพี่โบ๊ท
ไปก่อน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 
นี่อะไรเลยมันขึ้นต่อยมาดิจบจบ
กูแกดิดแล้วกูแกดิดแล้วกูกูแกหน้าดิดแล้ว
หมดแล้วจะหมดแล้วเอาแกเลือดแกเลือดแกเลือด
ต่อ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 แล้วส่งแล้วส่ง
ไปต่อยไม่ได้แลนหน่อยดิ
ต่อยดิแลนแลนรถ
ต่อยดงหรือดงไม่ค่อยต่อยกันในวันนี้
เกหมดเกหมดเกหมด
ต่อยไม่ออก
ต้องรีบปิดหน้าวาวนะพี่
เกหมดเกหมด
มันมาคุมว่าประตูหนึ่งเลย
เกหมดทำมาให้มาโคไปสัตว์อยากเติมเติมมา
คือที่สัตว์เดินฟ้าโลก
เกมามาแกลง
ปีนี้พี่ตายแต่เราตาย
ไม่ถึงแล้ว
กระบวน
เสียตายเสียตาย
ไม่ถึงแล้ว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 
แต่ว่าตายคนสั่งมาตายได้ไปเลยเลย
แกไปแกไปแกไป
ลากไปลากไปดิลากไปดิ
แกไปยากแบบยกลากมาขวาล่าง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 
ขึ้นก่อน
ตั้งบอลขวาล่าง
ไปยิ้มคืนที่ต่อที่มันหนอนเหนียวอ่ะ
ตั้งบอลขวาล่างตั้งบอลขวาล่าง
เออตีเขาแบบ
ลงมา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 ลงยกมาซ้ายบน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 เดินออกว่า
งอมางอมาต่อ
เดินวัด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 
เติมใกล้ไหม
เติมของก่อน
ขอเติมปั๊มแป๊บ
มามามารีบมารีบมาเติมของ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 เร็วๆเดี๋ยวอดเล่นนะไอ้สัตว์
เร็ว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 เดี๋ยวอดเล่นเดี๋ยวอดเล่น
ลูกหนึ่งลูกหนึ่งไป
ผมไม่เสร็จวาร์ปเลยอ่ะ
รีบมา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  ดูว่าคนหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งเข้าเดี๋ยวตายนะ
พอตกเราตั้งห้องแล้วก็ไปเลยใช่ไหม
เออเดี๋ยว
ตัดกลับมาทับใจล่าง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์ฟาร่าสี่โดน แดงเจรัสเหรอไอ้เหี้ย
คนเยอะไหนเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
ต่อต่อซ้ายซ้ายประตูสองประตูสองประตูสอง
ต้องเอาตัวนี้แหละจ่อไว้ จ่อไว้
แม็กหนึ่งได้ปะไม่ได้
หนึ่งแล้วออกขวาบนเอาเอางอได้
ขวาบนเข้ามาขวาบนเข้ามาขวาบน
แล้วนะ
เข้ามาขวาบนเข้ามาขวาบน
แหลหน้าวัด
ไม่ได้
ขวาบนได้อยู่ได้อยู่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขวาบนขึ้นมาขวาบนขึ้นมาขวาบน ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปยก
มันมีไอ้ข้างอาร้องตูดนะเสือตาย
แลนก่อนแลนก่อน
แกนค้ำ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 อยู่แกนค้ำอยู่
ปั๊มเลือดกันเนี่ย
ไหนขวา
ตรงหลังแล้ว แกนแกนลงมาแกนลงมันอยู่แกนลงมันอยู่ตัดยกกันหน่อย
เราถอยไม่ได้นะแถบไม่อยู่แถบดักหลังอยู่
วิเวทวิเวท
สเปลแล้วสเปลแล้วดิไปแล้วดิไปแล้วดิไปแล้ว
แ
อยู่
ป่ามาซ้ายป่า เดินลงมาดิเดินลงมาก่อนดิจับไปเลย
เสือตาย
มึงแซงมาซ้ายเลย
ไปแล้วอีกไปแล้วอีกไปอีกไปแล้วอีกเดินทะลุไปเลยทะลุไปซ้ายเลย
ไอ้ข้างอาหลังเติมเรานะ
เดินมาเดินมา
มันก็ไม่มีแรงเหมือนกันขึ้นเทคมันหมดเหมือนกันเราเดินมาดิ
แกนนี่แกนลงหลังมันอยู่แกนลงหลังมันอยู่
เฮ้ยเนี่ยมันตกแล้วเนี่ยตั้งไฟบนนี้ตั้งไฟบนนี้
กูมาแล้ว
ตั้งไฟบนเนี่ยเดินมา
ไหนขวา
ไอ้ที่บัตร
ใส่ไล่ต่อไปไล่ต่อไปไล่ต่อไป
พี่แกนหน้าดูหน่อยแกนหน้าดูหน่อย
เดินมาก่อนข้างหลังเดินมาก่อน ไปเล็กไปเล็กไปเล็ก
ยกกันหน่อยแกนแกนแกน
ถอยแล้วมันจะถอยแล้วมันถอยแล้วต่อ
ถอยไม่ได้นะ
เล็กอีกเล็กอีกเล็กไปเล็กอีก ลงหมดลงหมดลงหมด
ตาย
เข้า
ดิดแล้วคู่แกนนะคู่แกนคู่แกนดิดอยู่ดิดอยู่ต่อยเลยต่อยเลยต่อยไปเลยเออต่อยไปให้หมดเลย
ไหนไม่ถึงไหนไม่ถึงไอ้เหี้ยกูเหี้ยอะไรต่อยไปดิ
แต่ลงหลังมาหน่อยแต่ลงหลังมาหน่อย
เดินไปเลยเดินไปเลย
บอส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 ไอ้สัตว์
ต่อถอยต่อถอยต่อถอย
เราต่อยขวา ตั้งหมัดตั้งหมัดสาม
ต่อต่อเล่นประตูสองยากเป็นมาปิดหน้าวาร์ปเลย
ได้เราเหลือเยอะเราเยอะ กูต้องสวิตช์หน่อย
ต่อต่อ
ใจเราเยอะกูต้อง
ดิดแล้วดิดแล้วดิดแล้วเล่นเลย
แลนก่อนต่อแลนแลนไม่ชนต่อแลนไม่ชน
เอาไปหนึ่งโม่ได้ไหม
แกนลงแกนลงมันอยู่
ไหนหมดไหนหมดไหนหมด
ต่อยขวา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 เลยต่อยขวาเลย
เอาไปหนึ่งโม่ได้ไหม
เข้าเยอะมาเยอะมาเยอะมาเข้าเข้าเข้าเยอะมาเยอะมา มาต่อมาต่อแกนขวาขวาแกนขวาแกน
เอบีบี
แกนขวามองพี่ลงมองพี่ลงมามามาสองให้สอง
เดี๋ยวไปกูเลยป่ะเดี๋ยวไปเลยกูนะ
ตายตายตายพอยก
เล็กแล้วเล็กแล้ว
ขึ้นมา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 
ขึ้นมาขึ้นมาเดินมา
ขึ้นมาที่ธงขึ้นมาที่ธง
เออ
เล็กแล้วนะดงเล็กแล้ว
จ่อยไปอยู่จ่อยไปอยู่ล็อกอยู่
ไปมันเรียก
เรียกมันเรียก
เรียกมาแล้ว
มันเรียกหลังอ่ะ
ครับแกนครับ
สามแยกสามแยก
เบิร์ดส่งกี่หน้าเลยเบิร์ดเบิร์ดส่งกี่หน้าเลยเบิร์ดแทบอยู่นะ
เรียกหลังเรียกหลังมัน
ต่อมาต่อมา
ยกขวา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 
เจอกู
เข้าขวาเลยเข้าขวาเลย
เบสหน่อยเบสหน่อยเบสหน่อยไปไหนไปไหนเอาเอาแค่นี้พอแค่นี้พอนะพี่ไม่ต้องไปลึกนะเอาเนาะ
งออีกนะ
ไม่ออกนะออกนะออกนะ
ย่อยไปครับ
มันก็จะเรียกมา
ต่อเขาเรียกไม่พักเลยอ่ะ
ไอ้บางโม
อย่าอย่า
ไม่ไหว
ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็ว
ลงยาวๆลงยาวๆประตูสี่
นิด
ไปเลยเล่นเลย
ไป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 
ทีมนะ
ไอ้มึงวิ่งดีกว่าเหี้ยไปไปต้องวิ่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 ง
จัดจัด
แกขวาบนอัดขวาบนเลย
ไอ้แบนเซอร์แรงอยู่นะที่เลยดิ
อัดเลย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 แกขวาบนเอาแกขวาบน
ตัวที่รัวๆเลย
พี่ตาปั๊มพี่ตาปั๊มพี่
ปั๊มเลือดด้วยปั๊มเลือดด้วย
พี่ต่อตายพี่ต่อตายพี่เปา
ดิฟไอพาราขวาบนน่ะเด็กกูขวาบนอ่ะ
ไปนั่นไปขอลงไปขอสุดหน่อย
เห็นพาราจัดจัดพวกมัน
มัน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 ไม่น่าวับไม่น่าวับแล้ว
มันหมดแล้ว จะหมดแล้ว
มันหนีลงล่างมันหนีลงล่าง
อย่าบาดบาดตาย
ขึ้นมาสุดเลย
แบนเซอร์ตายแบนเซอร์ตายไม่มีแรง
แกนอยู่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 
ไม่มีแรงเลยไม่มีแรงเลยไม่มีแรงเลยโยนโคนเยอะโยนโคนเยอะตายโยนโคนเยอะ
บาดตายนะ
โคนเยอะโคนเยอะต่อยดงด้วยต่อยดงด้วยดงเยอะตอนแรกก็ตอนรอไม่มีแรง
ไล่ไล่มาไล่มา
ลงลงลง
ไล่มา
เล็กหน่อยพี่เล็กครับ
เล็กแล้วพี่ตา
ตาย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 
ตั้ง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 พอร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 อ
ไปจะไปไหนแล้วไปจะไปไหนแล้ว
เด็กกำลังอ้อมไปไหนอยู่
อ้อมโคตรนาน
เฮ้ยเสียตาย
ใครพายเสียตายรัวๆเลยวะไอ้เธอเหรอ
มายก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 
เบียร์ต้นเบียร์แล้ว
ยกมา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 มา
ต่อบีต่อบีต่อบี
เข้าขวาไปขวา
โอ้ยมึงจะฝันมึงที่อะไรสัตว์
ไปเข้าขวาเข้าขวาเข้าขวา
โซนนี้
ชอบฝัดเล่นที่ไวอ่ะ
ไอ้ไหนโง่
เอาต่อยต่อยแดนหน่อยแดน
โตเต้
ไปแดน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 พีวิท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 
ตายแล้วตายแล้ว
เออเออไปไปดันต่อดันต่อ
เดินไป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 
ต่อมันลงไปอีกดิ
เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว
เร็ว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 
เดินโคตรช้าขาสั้นอย่างเราเดินเร็วเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน
ชิดบอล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 
พี่จอติดโวพี่จอติด
ลงมาลงมา
มันต้องมันห่วงอะไร
ถอยมันถอย
แกอยู่แรงอ่ะแกอยู่แรงอ่ะ
ไอ้เบิร์ตตายเบิร์ตตายไม่มีแล้ว
โอ้ยกูโดนใครต่อย
แกเดี๋ยวต้องโชว์มาเดี๋ยวต้องโชว์มาหน่อยโชว์มาหน่อย
ใครต่อยกูวะ
ต่อยอีกไม่มีแรงไม่มีแรงเอาหน่อยแข็งๆหน่อยแข็งๆหน่อย
เกมใครทำ
มองเอาหน่อยมองเอาหน่อยมองเอาหน่อยเจอวิทยวัฒน์เจอวิทยวัฒน์เจอวิทยวัฒน์แป๊บนึงวิทยวัฒน์ตายไม่มีแรง
ผมเรียกไอ้วีแล้วก็ตายไปไอ้วีตายเดียตายแล้ว
ไอ้ยี่นี่ใครเนี่ย
ต่อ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 ถอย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 
ไอ้ยี่นี่ใคร
ยี่นี่ใครเนี่ย
มึงทับมาเลยมึงทับมาเลยมึงทับมาเลยทับมาเลยเย็ดแม่มาจากไหนวะเนี่ยไอ้เบ้ามาจากไหนเรา
พี่เกมมัน
อ้ายบ้า
ต่อต้องวนเลยว่ะต่อต้องวนเลยว่ะ
เราบางต่อเราต้องวน
ได้
ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว
ต่อต่อต่อขึ้นมาต่อขึ้นมาต่อขึ้นมามันจะต่อกลับมาต่อ
ไปเอามันไปเอามันไปเอา
อะไรนะบอกนะอะไรนะบอกนะไม่ไม่
ไปรถติดโวไปรถติดโวต่อยมันนึงพีเล่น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 
แกนแกนพัดหล่นหล่นหล่นเยอะหล่นเยอะหล่น
มาโรติดวัวนะมาโรติดวัวนะ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่
หมดหมดแล้วจะหมดแล้ว
เก็บแถบหลังหน่อยดิแถบหลังอ่ะ
ติดแถบติดแถบเก็บแถบหน่อย
โอ้ยเหี้ยไอ้
ต่อไอ้ถอยถอย
กูติดแถบกูทำอะไร
พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่ออยู่มอแล้ว
มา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 เข้าไปเข้าไปอยู่พอไปอยู่ถอยมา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 เออถอยมาถอยมาถอยมา
เบ็ดเล็กอยู่ไหนวะ
พอตั้ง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 
นี่เจ๊